แล้วก็เพลงอะไรนะหน้าหน้าร้ายร้าย ตาสละอีไงน่ารัก สละอี ตาสละอีอี ลุงแดงสวัสดีนะคะ โฆษณาโคตรนานจริง ตื้อตื้อตื้อ
รู้แล้ว
รอเพลงแบบ เอ็ม วี อ่ะ โอเค คนละยิ้มก็น่า <laughs> หน้าหน้าหยอกเหนียงออกจะน่ารัก โอเค number one อ่ะให้อภัยน่ารักอ่ะ จีบได้ปะครับสวัสดีครับพี่แมน อ่าดีดได้อีก
เธอชอบ
จริงน่ารักน่าหวง
ใครร้าย
จริงปะ
หรือว่าใครดีต้องเรียนรู้ ตัดสินฉันที่หน้าตาว่าฉัน